คลิปนี้พาเปลี่ยนบรรยากาศไปดูเรื่องหนักๆใหญ่ ๆ กันบ้างดีกว่านะคะ ไม่ใช่เรื่องอะไรนะคะ ก็คือเรื่องเหล็กนะคะคลิปนี้นะคะจะทำแพปั๊มลอยน้ำค่ะ ซึ่งนะคะหน้างานนะคะ ถ้านะคะมีปัญหาในเรื่องของการส่งน้ำนะคะ ระยะดูดเนี่ยไม่เพียงพอนะคะ เราสามารถลดระยะดูดโดยการวางปั๊มดูดให้ใกล้ผิวน้ำมากที่สุดก็จะเพิ่มนะคะ ให้มีแรงดูดแล้วก็แรงส่งมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งปัญหาหน้างานที่เราไปเจอนะคะ งานนี้นะคะก็คือเขาดูดน้ำได้น้อยมากนะคะ ระยะส่งไม่เพียงพอระยะดูดก็คือไกลเกินไปด้วยนะคะก็ต้องแก้ปัญหาโดยการใช้ปั๊มนะคะไปวางบนแพแล้วก็ลอยลงน้ำเลยนะคะ เพื่อที่จะ ลดระยะดูดให้สั้นที่สุดนะคะ ซึ่งนะคะสเปคต่างๆเนี่ยก็ต้องดูนะคะหน้างานเป็นหลักประกอบด้วยนะคะ บางทีมีน้ำไหลนะคะ บางทีน้ำนิ่ง บางทีอาจจะเป็นบ่อเป็นคลองสาธารณะหรือคลองส่วนตัวก็ว่ากันไป ก็แล้วแต่ว่าหน้างานไหนเหมาะแบบไหนนะคะพวกตัวถ่วงนะคะ ตัวยึดเนี่ยก็จะต้องปรับได้ในหน้างานแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตรงนี้จะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในการ service แล้วก็การติดตั้งด้วยนะคะ บางทีนะคะออกแบบไม่ถูกนี่คือปั๊มคว่ำได้เลยนะทุกคนถ้าน้ำหนักไม่ถ่วงกันนะคะ ตรงนี้ก็แล้วแต่นะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ในเรื่องของแพปั๊มการติดตั้งอย่างเงี้ยก็ปรึกษานิดหน่อยได้นะคะ มีเทคนิคนะคะ หน้างานการปรับใช้อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายจะทุกคนติดตามได้นะจ๊ะ